สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อี ซิก ชลบุรีเฟสครับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวตัว Reactor นะครับ เป็น Genesis Atomizer ตัวใหม่ของ Doc Dave นะครับ เป็น modder ทาง ยู เอส เอ ที่ผลิต ตัวอะตอมดังๆ อย่างพวก Mini Micro พวก Steam Turbine นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ วัสดุก็จะเป็น ไทเทเนียม satin นะครับ รูลม มีฝั่งละ สอง รูนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ศูนย์จุดห้า คูณ สอง นี่นะครับ top cap เป็นด้านนี้ ส่วนประกอบด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ทุกอย่าง นี่นะครับ โครงสร้างเหมือน steam turbine ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ปรับให้มัน smooth ขึ้น ตัวนี้ ค่าตัวตอน Pre-order ตกอยู่ สองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ค่าส่ง ยี่สิบห้า ยู เอส นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดู Feel สูบกันนะครับ กับควันจุดเด่น Feel สูบตัวนี้ ถ้าใครเคยสูบ steam turbine ตัวแท้นั้น feel ตัวนี้จะ pop lock หรือนุ่มกว่า เวลาสูบก็คือออกแนวชิวๆ จะชิลและฉ่ำ จะไม่โหด hardcore เหมือน steam turbine นะครับ ถ้าใครชอบแบบดูดลากยาวๆ ตัวนี้จะเหมาะสมกว่า ส่วนถ้าเป็น steam turbine ก็จะเป็นเทียบกันหน้าตาจะคล้ายๆกัน ถ้า Doc Dave ปรับปรุงใหม่ก็จะมีสกรีนลาย นี่นะครับ Doc Dave กันโคลน Doc Dave Original Made in ยู เอส เอ ถ้าเป็นล็อตเก่า Steam Turbine จะไม่มีอะไร โครงสร้างเหมือนกันครับ หน้าตาผม ต่างกันเรื่อง Feel สูบแค่นั้น เพราะกลิ่นความชัดผมให้แปดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องเซตสองคอยถึงจะเป็นสุดยอดใน feel สูบแล้วก็กลิ่นของมัน ความฉ่ำที่ผมให้สิบ แล้วก็ความ smooth ในการนุ่มอยู่ที่ว่าคนชอบไม่ชอบนะครับ feel สูบอย่างที่บอกตัวนี้จะนุ่ม นุ่มและฉ่ำ ถ้าตัวนี้จะโหดและฉ่ำ โหดและฉ่ำหมายถึงว่าเวลาสูบ เวลาลากๆปุ๊บ มันจะเหมือน feel สูบเต็มที่กระพุ้งแก้มนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ สูบแล้วมันจะลากได้น้อยกว่าคือเรารู้สึกจะ เวลาเราโดดแล้วเรารู้สึกว่าเต็มกว่าอะไรกว่านะครับ ตรงนี้ทานอ่อนเนี่ย เซตเหมือนกันครับหน้าตาคล้ายๆกันแต่ผมไม่ได้ล้างเลยหัวน็อตดำนิดหนึ่ง โครงสร้างเหมือนกันทุกอย่าง นี่นะครับ จบการรีวิวครับ